สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่อง motivation นะครับก็คือแรงจูงใจนะครับที่จะให้ตัวละครเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมีแรงจูงใจนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงแรงจูงใจ สี่ กลุ่มนะครับรวมแล้ว ยี่สิบแปด รายการครับอย่างแรกเป็น Basic Motivation นะครับ Survival นะฮะก็เป็นเรื่องของการเอาชีวิตรอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะฮะน้ำนะฮะปัจจัยสี่ต่างๆนะครับที่ในการดำรงชีวิตนะครับนะฮะแล้วก็เรื่องของความล้มเหลวนะฮะที่จะผลักดันเขาไปทำอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็ peer pressure นะครับเป็นเรื่องของความกดดันนะฮะจากเพื่อนตัวเองนะครับนะฮะก็คือในการที่คุณจะอยู่ในสังคมเนี่ยบางทีเพื่อนมันเป็นแรงกดดันเช่นแบบว่าเขาทำกันหมดแล้วตัวเองไม่ทำเนี่ยมันก็เป็นการกดดันเพราะว่าเราจะต้องอยู่ในกลุ่มเพื่อนเราอยู่ในสังคมของเรานะครับฉะนั้นมันเป็นแรงกดดันนะครับเพื่อนทำด้วยเราก็ต้องทำอะไรประมาณนี้นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของความสงสัยนะครับนะเอ๊ะข้างบ้านมันทำอะไรวะเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็แอบแอบดูนะครับนะคือความสงสัยว่าเฮ้ยมันมีอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่ทำให้ไปทำอะไรบางอย่างได้นะ guilt นะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกผิดนะครับเช่นเอ่อเฮ้ยเอ่อไปขับรถนะฮะเอ้าลูกหมามันอยู่ในล้อนะฮะโดนทับลูกหมาตายรู้สึกรู้สึกแย่นะครับก็ก็เลยต้องไปทำบุญนะฮะให้หมาอย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้นนะครับก็คือมีความรู้สึกผิดนะครับก็ต่อไปเป็นเรื่องของ desire นะครับก็คืออยากได้อะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากอยากมีอยากเป็นอยากอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้อยากอยากกินแล้วก็ไปซื้อนะครับอยากอ่านแล้วก็ไปซื้อนะครับนะได้อ่านอ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้นะฮะบางทีก็อยากได้นะครับปกสวยนะครับแต่ไม่ได้อ่านนี้เป็นต้นนะครับ instability นะครับก็เป็นเรื่องของความไม่มั่นคงนะฮะพอรู้สึกว่าไม่มั่นคงในชีวิตเนี่ยมันต้องต้องหาอะไรที่มั่นคงนะครับอย่างเช่นพยายามจะไปเป็นข้าราชการนะครับนะฮะพอข้าราชการสามารถที่จะเขียนนิยายขายได้เงินมากกว่าเงินเดือนตัวเองก็ออกนะครับว่าเพราะว่าเหนื่อยนะฮะอ่ะมาดูต่อไปนะครับอันนี้คือ basic motivation นะครับคือถ้าเอาง่ายๆนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของกฎของมัสโลนะครับที่จะมีลำดับชั้นของความต้องการพื้นฐานของมนุษย์นะครับก็จะมีไล่ไปตั้งแต่ชั้นล่างจะเป็นเรื่องของ survival นะครับเป็นเรื่องของ physical นะฮะแล้วก็จะไปถึงเรื่องการยอมรับทางสังคมอะไรต่างๆนะครับนี่ที่เขามีความสุขในในแต่ละด้านนะครับ ต่อไปเป็น noble motivation นะครับ อันนี้ลักษณะในมุมมองของ ตัวละครที่มี มีสถานะทางสังคมเป็นชนชั้นสูงนะครับ เป็น noble อะไรต่างๆนะครับ ก็ นะฮะความเขาเรียกว่าอะไร motivation ของเขาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปจาก basic motivation เพราะว่า สิ่งเหล่านี้ เขา เขามีอยู่แล้วนะฮะแต่กิ้วเขาอาจจะไม่มีก็ได้เขาอาจจะไม่รู้สึกผิดก็ได้นะครับนะมันคนแล้วแต่นะครับ ที่มาดูนะครับ noble นะครับ มี love นะฮะก็คือความรักนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนนะฮะหรือบางที ในในกลุ่มสังคมที่มีการแยกชั้นวรรณะเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหานะฮะเพราะว่าอย่างอินเดียนะครับคือการที่มีความรักข้าม เขาเรียกว่า มีการไม่ใช่ความรักนะครับเป็นเรื่องของการเอาว่าแต่งอะไรต่างๆเนี่ยข้าม ข้ามวรรณะเนี่ยนะฮะจริงๆก็ไม่ไม่คือตัวเขาก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่คือลูกออกมาในซวยนะฮะลูกออกมาก็จะเป็นจัณฑาลนะครับคือต่ำต่ำสุดนะฮะเป็นแบบลูกออกมาก็จะถูกเหยียดหยามนะครับ ก็ลูกซวยแทนนะฮะ loyalty นะครับก็เป็นความจงรักภักดีนะครับหมายถึงว่าลูกลงลูกน้องอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น knight นะฮะอัศวินหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเขาต้องการความจงรักภักดีนะฮะ คือ คือ noble ก็จะมีเขตอาณาเขตครับเป็นระบบศักดินาใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่อยู่ในอาณัติการปกครองเนี่ยก็คือเขาก็อยากให้ มีมีความจงรักภักดีนะครับไม่ใช่แบบเออสั่งอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเออไม่จงรักภักดีถ้าเกิดว่ามีความจงรักภักดีมากก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่า บางทีเขาถึงขั้นแบบยอมตายแทนได้อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อปกป้องตัวเขานะครับมันก็เป็นสิ่งที่อ่าชอบนะครับนะไอคนที่มี loyalty นะครับเขาก็จะชอบลักษณะนี้นะก็จะอ่าไว้วางใจเป็นพิเศษนะครับหรือว่าที่จะ ตบรางวัลหรือว่าจะให้อ่าสิทธิพิเศษอะไรต่างๆสำหรับคนที่มี loyalty นะครับ honor นะครับเป็นเรื่องของเกียรติยศนะครับบางทีก็ เรื่องที่ เหยียดหยามนะฮะ ในตระกูลเขานะครับก็จะจะเล่นกันนะครับนะฮะเพราะว่า ลักษณะ noble นะครับเหมือนยุโรปนะครับยุคกลางนะยุคกลาง ที่มักจะเขียนในในแนวของเรื่องแฟนตาซีกันนะฮะก็ เขาก็จะมีตระกูลนะครับ Family นะฮะก็เขาก็จะชื่อเสียงเนี่ย ของตระกูลเนี้ยมันก็จะไอ้นี่ขึ้นมาถามว่า มีโอกาสไหมที่เขาจะกลายเป็น royalty นะครับเอ่อ เอ่อก็คือเป็น เป็นราชวงศ์เนี่ยเป็นไปได้ไหมถ้าเป็น ดยุคนะฮะหมายถึงว่าลำดับ นะฮะ noble ที่รองลงมาจากกษัตริย์แล้วเนี่ย สามารถเป็นได้นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดแบบกษัตริย์องค์เดิมเนี่ย ทำไม่ดีนะฮะแล้วก็ อาจจะไม่ไม่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้มีทายาทนะครับ หรือว่าเอกษัตริย์ตายแล้วแต่ทายาทเนี่ยทำทำไม่โอเคนะครับ หรือว่าพยายามที่จะฆ่าตัวเองก่อนเนี่ยแล้วตัวเองเป็นเป็นดุดยุคนะฮะ ก็เลยสามารถที่จะไปล้มล้างบัลลังก์แล้วตัวเองก็สามารถที่จะเป็นพระราชาได้นะฮะก็เรื่องของ honor นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้าเป็นตาในสังคมนะครับ ถ้า อยู่เป็นเป็น noble นะครับนะเป็นชนชั้นสูงนะฮะ แล้วไม่ไม่มีเกียรติเนี่ยไม่ไม่ไม่มีเกียรตินะครับหมายถึงว่า ศักดิ์ศรีไม่มีเลยเนี่ยคือแบบนะมันก็จะแบบเน่าๆนะครับ อยู่ในอยู่ในสังคมอยู่ในโลกเอาง่ายๆนะครับ คือเขาไม่รู้จะมุดหน้าไปไว้ที่ไหน เพราะว่า ตัวเขาเนี่ยมันพอเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วเนี่ย คือมันเขารู้จักกันทั้งแผ่นดินนะฮะเพราะว่ามันจะมีจำนวนน้อยนะครับที่เป็น noble ต่อไปครับ obedience นะครับ obedience นะครับ ก็คือความ ความเชื่องนะฮะพูดง่ายๆคือ ว่าง่ายอ่ะนะก็คือเนี่ยเออไอ้นี่ว่าง่ายเว้ยก็จะชื่นชอบนะครับ หรือว่าเออมีความดีใจนะครับ หรือว่าให้อะไรสิทธิพิเศษ vengeance นะครับก็คือการ อ่า แก้เผ็ดนะครับ แก้แค้นนะครับนะที่แค่เสียหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเอาถึงตายเลยก็มีนะฮะ แล้วก็บางทีก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับทำลับๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครขัดผลประโยชน์ก็ต้องก็ต้องแก้แค้นกันนะฮะด้วยกำลังที่มีนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย นะ Inequality อะไรต่างๆนะฮะ unfulfillment นะครับ หมายถึงว่าบางทีมีเป้าหมายนะครับ แล้วก็ มันมันไม่ได้เติมเต็มสักที อย่างเช่นเอ่อตระกูลเราเนี่ยต้องการจะ อ่าเป็นอันดับหนึ่งนะฮะในเรื่องของนักรบอะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันไม่สามารถที่จะ fulfillment ได้คือมันยังไม่เติมเต็มนะฮะฉะนั้นไอความลักษณะเนี้ย ความคิดเนี้ยนะฮะที่ตกสืบทอดออกมาจาก จากรุ่นปู่รุ่นอะไรต่างๆนะครับ มันก็สืบทอดลงมานะครับ มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่จะเติมเต็มนะฮะในสิ่งที่บรรพบุรุษเนี่ยตั้งใจไว้นะครับ แต่ว่ายังยังทำไม่ได้ครับ เช่นว่าจะเป็นจอมเวทอันดับหนึ่งนะฮะอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้อยู่นะครับ คือ fulfillment สิ่งเหล่านี้จะเป็นอะไร เป็น honor ของ มันก็จะเป็นเชื่อมโยงกันนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นเกียรติยศนะครับ เป็นศักดิ์ศรีของตระกูลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในเวลาที่มันผ่านไปเนี่ย คือแต่ละตระกูลมันมันมีขึ้นมีลงนะครับ แล้วแต่ว่าใครแข็งแกร่งมากกว่ากันนะครับ มันจะมีการแย่งชิงอำนาจกันอยู่ตลอดเวลานะฮะ ต่อไปเป็น evil motivation นะครับนะก็คือเป็นอ่า motivation ทางด้านแบบ อ่าร้ายๆนะครับนะฮะคือมุ่งปองร้ายนะครับนะฮะคือที่ไม่ดีเอาง่ายๆคือแบบแรงจูงใจที่มันไม่ดีเนี่ย แล้วก็คือความเกลียดชังนะฮะก็คืออาจจะไปฆ่าไปทำร้ายหรือว่า ไปทำอะไรนะครับทั้งชีวิตทรัพย์สินอะไรต่างๆครับ dishonor นะครับโอ้โห คือพอโดนหยามนะครับหยามไม่ได้เว้ยฆ่าได้ฆ่าได้หยามไม่ได้นะครับก็ ยกพวกตีกันนะครับหรือว่าจะไปล้างผลาญนะครับ ก็มีเพิ่งมีข่าวนะแค่แบบรุ่นพี่นะฮะเพื่อนกันนะแต่รุ่นพี่ไปตบหัวแบบ ตบหัวเล่นนะ กลาง งานวันเกิดอะไรเงี้ยโอ้โหโมโหเลยครับ เอาปืนไปแบบ ไปยิงรัวเละเลยนะฮะ ก็เนี่ยนะครับคือ dishonor นะครับ มันส่งผลที่ร้ายแรงเหมือนกันนะฮะที่แบบเขารู้สึกว่าอยู่ในที่ชุมชนหรืออยู่ในที่ที่แบบ เสียหน้าไม่ได้แล้วคือคุณไปทำให้เขาเสียหน้าโกรธนะฮะมันก็จะเกิดการโกรธแค้นนะฮะ ต่อไปเรื่องของ pride นะครับนะอันนี้ก็คือ การ pride หมายถึงว่าคุณรู้สึก เสียศักดิ์ศรีนะฮะหรือว่า รู้สึกว่า ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรกับคุณนะฮะอย่างเช่น คุณแบบ เป็นใหญ่ในที่เนี้ยแล้ว ดันมี คนที่เหมือนได้รับความนิยมมากกว่าในเขตพื้นที่นั้นนะฮะ คุณก็รู้สึกว่าคุณเสียศักดิ์ศรีนะฮะคุณแบบต้องรักษาศักดิ์ศรีตัวเองไว้อะไรเงี้ยเป็น pride นะครับก็เลยไปทำร้ายเขาไปฆ่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้น ต่อไปเป็นเรื่องของความโลภนะครับนะอยากได้นะ เห็นตรงนี้ก็อยากได้ก็ไปขโมยครับไปปล้นไปชิงอะไรต่างๆนะครับหรือว่าพยายามที่จะปลอมปนนะฮะ ที่ในสมัยก่อนก็มีนะครับใน ในที่พระไตรปิฎกบอกไว้นะฮะเรื่องราวต่างๆนะครับ ก็พอดีพระราชาแบบ เห็นแบบผู้หญิงสวยนะฮะก็อยากได้อะนะด้วยความโลภแต่ทีนี้เขามีผัวแล้วอะ ทำไงดีจะแย่งจะแย่งเมียเขาก็ไม่ได้นะครับก็เลยต้องไปหาวิธีการที่จะ ลงโทษ คนนี้ให้ได้นะครับนะฮะ ก็ ก็ ก็เรียกเข้าวังนะแล้วก็ใช้งานนั่นโน่นนี่ปรากฏว่าทำงานได้ดีนะไม่มีความผิดพลาดเลยก็เลย ให้ไปเก็บอะไรนะฮะดอกบัวที่มันมีแบบมีมีมียักษ์สถิตอยู่อะไรต่างๆเนี่ยคือเราก็ ก็ดันไปเอามาได้อีกนะก็ให้ ก็ให้ อะไรนะคือแบบทหารอ่ะปิดประตูเมืองนะบอกเย็นแล้วนะคือปิดประตูเมืองก่อนเวลาอีกนะ ให้เข้ามาได้จะจะได้แบบจะได้ประหารเนี่ย เออจะได้ประหารนะ นะจะได้เอาเมียเข้ามาอย่างเงี้ยปรากฏว่าเทวดามาช่วยนะ ก็อดไป อันนี้ก็คือความความโลภนะครับ มันอยากได้แล้วไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะฮะ มันเหมือน black hole นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการ revenge นะครับ ก็คือการแก้แค้นนะ ก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะของ Noble นะครับนะก็เป็นเรื่องของ evil motivation คือก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน lust นะครับ คือความหื่นนะฮะ จะไปข่มขืนเขาหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่มันมันไม่ได้เต็มใจนะครับนะแต่คือจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อมันไม่ดีนะครับ มันแตกต่างจากจาก love นะฮะอันนี้ก็ lust นะครับ ก็คือเป็นความหื่นนะหื่นกระหาย jealousy ก็คือความอิจฉานะครับ ความอิจฉาเป็นลักษณะไงคือชอบมันมันทนไม่ได้ที่จะเห็นคนอื่นเขาดีกว่าตัวเองนะครับ ฉะนั้นวิธีการก็คือว่าอย่างต่ำเขาอาจจะรู้สึกอ่าเขาอาจจะแบบออกมาทางคำพูดนะครับนะออกมาทางพูดแบบพูดแบบดูถูกดูหมิ่นอะไรพูดแบบแซะอะไรต่างๆว่าไม่โอเคหรอกนั่นนู่นนี่ทั้งนี้จริงๆก็คือเขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับ มันเพียงแต่ว่าคนดีเกินไปนะฮะดีกว่าเขาในด้านนั้นๆเขาก็เลยรู้สึกอิจฉานะครับ วิธีการที่เขาอยากจะรักษาความเขาเรียกว่าอะไรความรู้สึกของตัวเองนะฮะก็เลยต้องต้องต้องด่าต้องว่าต้องแซะอะไรต่างๆนะครับเพื่อเพื่อให้ทำให้รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ดีไปไปกว่าตนในด้านนั้นนะนะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะครับ ถ้าหนักๆเข้าก็อาจจะเฮ้ยสวยกว่าแล้วนะเอาน้ำกรดราดอะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเออไปมีมีเงินเยอะใช่ไหมอาจไปแย่งชิงมาอะไรต่างๆก็ก็ก็เป็นไปได้นะครับ หลายๆอย่างนะก็คือคนที่อิจฉา motivation ก็คือว่า คือเขามีอะไรนะฮะอิจฉาเรื่องไหนก็คือจะไปทำให้เขาชิบหายในเรื่องนั้นนะฮะเช่นเขามีความสวยก็จะทำให้เขาชิบหายในเรื่องความสวยสวยงามนะครับอ่าเขามีความรวยก็จะทำให้ชิบหายเรื่องทรัพย์อย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้นนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ fear นะครับ เป็นกลุ่มของความกลัว อันนี้ก็เป็นเรื่องของความตายนะครับนะพอกลัวตายแล้วทำไงหนีนะฮะอย่างเช่นแบบเฮ้ยสงครามนะครับ ไปรบกันไอ้นี่กลัวตายหนีนะฮะมันก็จะหนีนะหรือว่าด้วยความกลัวตายเนี่ยนะเรารู้ว่าไอ้ฝ่ายเราเนี่ยสู้ไม่ได้ตายแน่นอนนะมันก็เลยทรยศนะครับ แยกฝั่งไปนะครับ ก็คือนี่คือความกลัวตายนะครับทำให้มี motivation ในการดำเนินเรื่องต่างๆนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรแบบไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยของเขาด้วยนะฮะแล้วก็องค์ประกอบนะครับใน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 เรื่องนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการอะไรนะ การดูถูกดูหมิ่นนะฮะ คือพูดง่ายๆเหมือนกับว่าโดนเยาะเย้ยอะไรต่างๆเนี่ย บางทีแบบจะต้องไป ไปแสดงนะฮะไปไปเต้นไปร้องเพลงเรื่องต่างๆนะครับ อาจารย์สั่งมาอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วหรือทำอะไรที่หน้าชั้นแล้วก็จะมีความกลัวที่จะ จะถูกแบบล้อเลียนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้น motivation ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เขาไปฝึกซ้อม ให้ดีขึ้นนะครับนะฮะอันนี้คือแบบแบบที่ดีนะฮะหรือว่าถ้าเกิดแบบที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเขาอาจจะแบบ รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะจะไปโรงเรียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาหนีจากสิ่งตรงจากจากจากสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นตรงนั้นนะครับคือเขาด้วยด้วยความกลัวตรงนี้นะฮะ ต่อไปเป็นเรื่องของ pain นะครับเป็นเรื่องของความเจ็บปวดนะครับบางทีแบบ รู้อะนะว่า มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับเหมือนปวดท้องอะไรต่างๆที่มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างแต่คือ คือ คือบางทีเราก็กลัวนะฮะว่าแบบมันจะเจ็บเจ็บปวดไปมากกว่านี้นะฮะ อืมหรือว่าบางทีเป็นคน นวดไปคือเมื่อยนะ แต่เวลาโดนนวดแล้วมันมันเจ็บมากเลยอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ไปนะฮะ นะหรือว่า อย่าง การยืดเส้นเนี่ยนะเรายืดเองเนี่ยผมมันมันเจ็บนะคือผมรู้ใครเส้นติดอยู่แล้วนะคือมันเจ็บมากเลย นะฉะนั้นพอกลัวความเจ็บปวดเนี่ยเราก็จะไม่ทำนะเราก็จะไม่ทำเราก็ไปอย่างอื่นแต่คือผลเอฟเฟกต์มันก็จะตามมาเช่นปวดหัวบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ เราต้องไปปรับเอานะฮะ rejection นะครับเป็นเรื่องของการปฏิเสธนะฮะปฏิเสธการยอมรับนะครับ การ อันนี้คือเป็นเรื่องของ basic motivation ที่ที่บอกว่าของ กฎของมัสลอนะครับก็คือมันต้องการ ต้องการการยอมรับของสังคมนะครับ ฉะนั้น ลักษณะความกลัวการ rejection นะฮะการปฏิเสธของสังคมเนี่ย มันก็จะ ก็จะทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับคล้ายๆกับ peer pressure นะครับคือเรื่องของความกดดันของเพื่อนนะครับเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มสังคมที่เราต้องใช้ชีวิต ร่วมมากที่สุดใช่ไหมฮะหาต่างต่างจากครอบครัวเรานะครับนอกจากครอบครัวแล้วเนี่ยคือไอ้กลุ่มเพื่อนเนี่ย มันจะเป็นกลุ่มสังคมที่เราต้องต้องใช้ชีวิตเยอะนะฮะทีนี้ก็คือไอ้ความกลัว rejection จากกลุ่มนี้ก็เป็นไปได้หรือว่า จะเป็นความกลัวในการ rejection เนี่ยในกลุ่มอื่นๆนะครับหรือบางทีเอาง่ายๆเนี่ย บางทีเนี่ยคุณจะ เขียนนิยายไปเนี่ยบางคนมีความกลัวนะครับที่จะติดเหรียญนะฮะกลัวว่าคนเขาจะไม่อ่าน เนี่ยนี่คือเรื่องของเรื่อง หรือบางคนจะจะจะทำเป็น eBook เนี่ย ก็ยังมีความกลัวว่า กระแสตอบรับมันจะไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็คือกลัวนะครับ rejection ฉะนั้นมันก็จะมีความประหม่านะครับมาโพสต์กระทู้อะไรต่างๆเอ้ยอะไรยังไงดีขอ how to ขอแบบกำลังใจอะไรต่างๆคือแบบ มีมันมีความกลัวในด้านนี้นะครับกลัวการไม่ไม่การที่แบบ rejection นะครับการปฏิเสธนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของ loss นะครับกลัวที่จะเสียอะไรนะฮะกลัวเสียเงิน นะกลัวเสียเงินกลัวเสียเงินฟรีอะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยจะซื้อโปรแกรมนี้มันโอเคไหมอะไรต้องมาถามก่อนนะฮะกลัวกลัวเสียนะครับกลัวเสียชีวิตนะฮะเฮ้ยนะฮะกลัวเสียเพื่อนนะฮะเลยไม่กล้าพูดนะครับนะสุดท้ายมันก็บานปลายนะกลัวเสียแฟนอะไรต่างๆนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะหรือบางทีเรา บางทีบางคนก็โลกสองใบนะครับด้วยความกลัวที่ว่าการที่เราบอกความจริงเนี่ย มันจะต้องเสียโลกใบใดใบหนึ่งไปนะครับนะแต่ความจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็ต้องเสียอยู่ดีนะครับแต่คือเขากลัวพอกลัวเสร็จก็จะโกหกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะยื้อสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับเพราะว่าเขาไม่รู้จะเอาทางออกตรงไหนมานะครับนะฮะ ต่อไปเป็นเรื่องของ regret นะครับเป็นเรื่องของเสียดายนะครับ มันมีเซลล์นะเซลล์ขึ้นมานะครับปุ๊บนะ desire ขึ้นมาคือมันพอมีคำว่าเซลล์เกิดขึ้นมาตามร้านค้าต่างๆที่ที่เรานิยมเข้าไปใช้บริการเนี่ยเราก็เฮ้ย นะความอยากได้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ desire นะครับ basic motivation นะอีกอย่างหนึ่งก็คือบางทีอาจจะกลัว regret นะครับกลัวความเสียใจนะครับถ้าถ้าไม่ไปซื้อตอนนี้แล้วเนี่ย มันก็ อาจจะ ไม่มีโอกาสแล้วนะอะไรเนี้ยคือกลัวที่จะแบบต้องมาเสียใจในภายหลังนะครับก็เลยก็เลยจัดหนักเข้าไปเลยนะครับนะฮะบางคนแบบเติมเหรียญเติมอะไรที่มันลดราคาเนี่ย เติมเป็นหมื่นนะฮะเติมเป็นหมื่นเลยนะครับเติมไปสองหมื่นอะไรต่างๆเนี่ยกลัวนะครับกลัวที่ว่ามันจะไม่ลดราคาอีกนะครับก็คือจัดหนักเข้าไปเลยนะฮะจะใช้ได้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ shame นะครับกลัวแบบ กลัวความละอายเนี่ยหมายถึงว่า ไปทำอะไรเปิ่นๆกลัวแบบว่าจะทำอะไรเปิ่นๆแล้วแบบทำให้มันอายอ่ะนะฮะ ลักษณะนี้นะครับนะก็จะมีวิธีการของเขานะว่าตัวละครที่อาจจะหลีกเลี่ยงในการที่จะ ไอ้เรื่องนั้นนะครับนะฮะหลีกเลี่ยงหรือว่าพยายามแบบเกรงเรื่องอะไรต่างๆเพื่อจะไม่ให้แบบอาการน่าละอายได้บังเกิดขึ้นอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ motivation นะครับสี่กลุ่มยี่สิบแปดประการนะครับ เอาไป ใช้ดูนะครับผมคิดว่าน่าจะเพียงพอนะฮะสำหรับ การใช้งานนะครับในรายละเอียดที่ พอสมควรนะครับในในรายละเอียดอื่นๆนะครับเขาบางคนอาจจะบอกว่าเป็นเป็นจังนะครับนะฮะก็เอาแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้